นี่นะครับ เราจะมาดู
ภาพช้างออกมาหากินในอ่างเก็บน้ำชุมชนและออกมากินพืชไร่ของชาวบ้านในช่วงกลางคืนโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งกลายเป็นเหตุการณ์ประจำวันที่ชาวบ้านต้องพากันจุดลูกโป่งเสียงคล้ายประทัดยักษ์คอยไล่ช้างป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากแหล่งอาหารของช้างในป่ามีน้อยจนช้างต้องออกจากป่ามาหากินนอกป่าขณะที่บางพื้นที่กลับพบว่ามีชาวบ้านที่เข้าไปอาศัยพื้นที่หากินของช้างอยู่อาศัย พื้นที่บริเวณนี้นะคะเดิมนั้นมีชาวบ้านเข้ามายึดและสร้างสิ่งปลูกสร้างเพื่อที่จะเลี้ยงสัตว์อยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวนนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาทำการรื้อถอนแล้วก็ขอความร่วมมือให้ชาวบ้านออกจากพื้นที่ค่ะเนื่องจากว่านอกจากจะใช้เป็นสถานที่ในการเลี้ยงสัตว์แล้วยังใช้เป็นสถานที่ในการดักซุ่มของพรานเพื่อเฝ้าดูช้างนะคะเนื่องจากว่าบริเวณนี้นั้นเป็นเส้นทางหลักที่ช้างจะออกจากป่าและลงไปกินน้ำที่อ่างเก็บน้ำกระหล่าง3ค่ะ คอกเลี้ยงสัตว์และที่พักบนกอไผ่ของนายหลีชาวบ้านที่ถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ริมอ่างเก็บน้ำกะหล่าง3ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเป็นอีกภาพหนึ่งที่ปรากฏให้เห็นชัดเจนว่าพื้นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าโดยเฉพาะช้างได้ถูกชาวบ้านบุกรุกเข้าทำกินแย่งแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของช้างโดยเฉพาะจุดนี้ซึ่งเป็นทางช้างผ่านลงไปกินน้ำแต่ในทางกลับกันก็เป็นที่พักสำหรับนักล่าช้างที่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องกำจัดออกจากพื้นที่
คือว่าให้ที่พักพิงพวกล่าสัตว์ นะก็ส่วนมากจะเข้ามาพวกนักล่างั้นที่เข้ามาเพราะลูกตะหลีเราก็เคยจับได้ นะ
ก็อยู่ในกลุ่มพรานที่ล่า
กลุ่มพรานที่ล่า
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่ายิ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางช้างผ่าน
ใช่ครับ
มาพักตรงนั้นก็คือ
เพื่อ
ชี้เป้าเลย นายเกรียงศักดิ์ศรีบัวรอดหัวหน้าสถานีวิจัยสัตว์ป่าคลองแสงยอมรับว่าเวลานี้มีสิ่งรบกวนช้างที่ลงมากินน้ำในอ่างเก็บน้ำกระหร่างสามอยู่หลายรูปแบบทั้งกลุ่มคนที่เข้ามาดูช้างกลุ่มเจ้าหน้าที่กระทั่งสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่เข้ามาในพื้นที่ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจจึงส่งผลให้ช้างเปลี่ยนพฤติกรรมการหากินเช่นกัน
การปกติสัตว์ป่าเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมในการเรียนรู้ว่า เขาจะมีการเรียนรู้เรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับแรกการที่เขาจะออกมาโชว์หรือออกมาให้เห็นเนี่ย ความปลอดภัยต้องมาก่อนว่าสิ่งที่เขาออกมาแล้วไม่ส่งผลกับเขาเนี่ยเขาก็จะออกมาให้เราเห็น นะครับเมื่อรู้สึกปลอดภัยแล้วเนี่ย มันก็จะมีส่งผลต่อการดึงสัตว์ป่าชนิดอื่นหรือว่าฝูงช้างป่าเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์ มากขึ้นระยะ เวลาที่เขาออกจากกลางคืนอาจจะเปลี่ยนเป็นขยับเย็นขึ้นนะฮะหรือไม่ก็อาจจะต่อไปในอนาคตไม่แน่อาจจะเห็นได้ทั้งวันนะครับถ้าเขารู้สึกปลอดภัยแล้วก็ไม่มีใครไปรบกวนเขาในพื้นที่ที่เขาออก มาทำกิจกรรมนะครับ
สำหรับการติดตามหาช้างลักษณะพิเศษที่เวลานี้ได้ใช้อุปกรณ์กล้องดักถ่ายเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการติดตามช้างแต่นักวิจัยยอมรับว่าการที่ช้างลงหากินในเวลากลางคืนวิธีดังกล่าวยังเป็นเรื่องยากที่จะแยกสีหรือประเภทของช้างได้ซึ่งอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนและหาวิธีอื่นเพิ่มเติมโดยเฉพาะการรบกวนช้างให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะให้พวกเขาออกมาปรากฏตัวให้เห็นมากขึ้นวราพร อัมพารัตน์ถ่ายภาพนวรัตน์วงศ์อรุณ TNN24 รายงาน